เคครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Super sus อีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกมที่ผมได้ทดลองเล่นบทบาทเกรแจ็คมานะครับก็อันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆหรือว่าการวิเคราะห์เดินไปทางไหนหรือว่าทำอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับเพื่อให้เราจะได้เดาบทบาทถูกหรือว่าได้เล่นตัวบทบาทเกรแจ็คได้อย่างชำนาญนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแมตช์เล็กๆน้อยๆนะครับที่แบบว่าอาจจะเล่นไม่เก่งก็ได้หรือว่าอาจจะไม่เท่าคนอื่นนะครับที่เล่นเก่งๆแต่ว่าอันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หรือว่าอธิบายกันทีหลังนะครับว่าผมเล่นเกรแจ็คยังไงให้แบบเล่นเก่งนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าเล่นยังไงนะครับ มาครับโอเคครับก็ตอนนี้เราก็เริ่มเกมมาแล้วครับก็เมื่อกี้เห็นแวบๆมีตานี้มีโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับแต่ว่าตัวแฝงทำการปิดไฟไปแล้วก็วิ่งมาซ่อมไฟนะครับพอซ่อมไฟเสร็จสีน้ำเงินก็วิ่งเข้ามาพอดีนะครับแล้วก็วิ่งออกไปกับสีน้ำเงินแล้วก็ดูดูว่าใครตานี้มันวิ่งมาจากตรงไหนบ้างครับแล้วก็ใครไปตรงไหนกับใครบ้างตานี้มีนักล่าค่าหัวแต่ว่าสีทองโบดมานะผมก็เลยจะต้องดูบทนะครับว่ามันตานี้มันมีบทบาทอะไรบ้างมันมีโจ๊กเกอร์แล้วก็นักล่าค่าหัวนะครับปาดกับดักหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ไอ้เหี้ยมันมีเกแจ็คนี่หว่ากูลืมไอ้สัตว์เอ้ย งานกูบทเดิมเลยเพื่อน
สีทองบอกสีน้ำเงินว่าบทเดิมนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทีนี้เพราะบทเดิมมันไม่น่าจะปัดกับดักได้แล้วตอนนี้มันมีนายอำเภอด้วยผมคิดว่าสีทองก็น่าจะเป็นนายอำเภอนะเราต้องวิเคราะห์ทุกอย่างไอ้แบบแน่นอนถ้าเราวิเคราะห์ทุกอย่างแน่นอนแล้วเรามั่นใจแล้วก็เดาสีทองไปเป็นนายอำเภอนะครับ
จะบอกบทเป็นเหี้ยอะไร
เป็นหมอนะเป็นหมอกะว่าจะไปชุบศพนะลูกศรชี้ไปทางไอ้ตัวสีทองแต่มันกดก่อนอะ
แต่ว่าตอนนี้มันทุกคนบอกบทแบบว่าจงใจบอกบทนะสีฟ้ามินก็จงใจที่จะบอกบทผมไม่แน่ใจว่าสีฟ้ามินเป็นหมอจริงหรือเปล่า
จุนะจุจุสีน้ำเงินกับสีมิ้นท์จุจุไว้
เฮ้ยใครจะไปรู้คุณอาจจะยิงเกแจ็คไปก็ได้ใครจะไปรู้ที่ยิงไปอ่ะอาจจะไม่ใช่ฆาตกรอาจจะเป็นเกแจ็คคุณอาจจะโชคดีไงอ่ะ
นะครับผมก็เลยบอกผมเป็นคนแก้ไฟนะเพื่อบ่ายเบี่ยงให้ทุกคนไม่สนใจผมนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็กดข้ามไมค์ไปถ้าเราพูดนี่น่าสงสัยแน่นอนแล้วก็ถูกโหวตแน่นอนผมอะ
เฮ้ยเพื่อนถึงแม้มึงจะรอดจากเกย์แต่รอดจากพวกกูไม่ได้เว้ย
ผมว่ากับดักน่าจะยังอยู่นะอันเนี้ยผมก็เลยกดโหวตข้ามไปก่อนแล้วก็เลือกที่จะเดาสีทองเป็นรองนะครับว่าจะเดาเป็นนายอำเภอเรียบร้อยครับสุดท้ายแล้วสีทองก็เป็นนายอำเภอจริงๆนะครับ
ไม่นะ
ถ้าเป็นฆาตกรหรือว่านักล่าฆ่าหัวปัดกับดักไม่น่าจะบอกตรงๆอย่างนั้นตั้งแต่ต้นเกมนะผมก็เลยเดาสีทองเป็นนายอำเภอนะครับสุดท้ายแล้วเว็บนี้ก็ไม่มีใครถูกโหวตออกไปนะครับเพราะว่าเราเดาสีทองไปแล้วส่วนมากก็โหวตข้าม ออกจากการประชุมไปนะครับผมก็เลยต้องเช็คบทบาทมีวิศวะหรือเปล่าไม่น่ามีอ่าโอเค ไม่มีก็ไม่เป็นไร เราพยายามจะเดินใกล้ใครนะครับแล้วก็พยายามสังเกตว่าใครเดินไปทางไหนบ้างที่จริงตอนนี้เราต้องเอาปุ่มมานะครับแต่ว่าอันนี้ผมเอามาปิดนะเป็นรองเท้าแต่ว่ารองเท้าก็กันดีหนึ่งอย่างนะครับเวลาตัวแฝงไล่ปาดเราเราก็สามารถกดรองเท้าหนีได้อันนี้ผมพยายามที่จะขึ้นไปอยู่คนเดียวนะครับการนักล่าฆ่าหัวล็อกเราถ้านักล่าฆ่าหัวล็อกเราได้เราก็จะสามารถเปิด speed หนีได้นะครับตรง render จากนั้นผมก็ค่อยๆเดินนะครับเผื่อแบบนักล่าฆ่าหัวกดรองเท้าวิ่งมาเราจะได้กดรองเท้าสวนหนีทัน พยายามอยู่ใกล้ห้องไฟนะครับถ้าไฟมันปิดเราก็จะได้แก้ไฟอย่างรวดเร็วสีน้ำเงินยืนเต้นอยู่ไม่น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ได้ สีฟ้ามิ้นเดินผ่านเราก็ไม่น่าจะเป็นนักล่าฆ่าหัวนะครับ เราต้องสังเกตทุกคนนะครับเวลาเดินไปตรงไหนบ้าง นี่ตัวแฝงก็กดปฏิกรณ์มานะครับ สีส้มแล้วก็สีม่วงอยู่ด้วยกันนะ เห็นวิ่งตามกันแบบนี้ก็อาจจะเป็นฆาตกรกับตัวแฝงได้ อยู่สีชมพูก็ตบโหวตไปนะครับ เกมนี้มันมีวิศวะผมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็เลยดูบทว่ามีวิศวะไหมไม่มีจริงๆ แต่ว่าแก้กันเร็วมากนึกว่ามีวิศวะ
ไม่มาปาดกู กูยืนรออยู่กับสีน้ำเงินสองคน
อันนี้ผมสงสัยสีเหลืองนะว่าอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ก็ได้ผมก็เลย mark บทสีเหลืองไว้ก่อนว่าเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นสีเหลืองเลยเลย mark บทไว้ก่อนแต่ยังก็ยังไม่กล้าเดานะครับ ต้องดูเชิงไว้ก่อน สีม่วงบอกสีส้มเป็นราชานะครับ ผมก็ไม่มั่นใจ กลัวแบบสีม่วงจะให้ราชาสีส้มมากกว่า
คนตายจะทำงานสักทีไอ้เหี้ยหมอไม่มีอยู่จริง
อย่างน้อยกูก็รู้ว่าไอ้สีม่วงกับสีชมพูไม่ใช่เกรย์แจ็คแน่ๆอะ
เป็นหมอนะยืนยันบทเดิมนะเป็นหมอนะ
สีฟ้ามิ้นก็ยังบอกว่าเป็นหมอยืนยันบทเดิม ผมก็ไม่กล้าจะเชื่อนะ เพราะว่าดูจากน้ำเสียงแล้วไม่น่าจะใช่ ก็เลยบอกบทปลอมๆไปนะครับ เพื่อให้ลูกเรือแบบไม่สงสัย ผมก็เลยจะกาดูสีเหลืองอีกสักเว็บนึงละกันเผื่อสีเหลืองจะไปมุดท่อ เพราะว่าถ้าผมไม่เห็นก็น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์จริงๆนะครับ พอออกจากการประชุมมานะครับ ผมก็วิ่งไปที่ห้องไฟเลยนะ ต้องดูก่อนว่าทุกคนวิ่งเร็วหรือว่าใครวิ่งเร็วหรือเปล่าอาจจะเป็นนักล่าค่าหัว จากนั้นผมก็วิ่งไปที่ห้องไฟเลยครับ แต่ว่าตัวแฝงก็ไม่กดไฟนะ มาทดสอบอยู่ตรงนี้นะครับว่ามันวิ่งทะลุผ่านได้หรือเปล่าไอชุดที่ผมใส่เนี่ยมันทะลุไม่ได้นะ เพราะถ้าทะลุไม่ได้แบบนี้ผมจะไม่แก้ไฟละ การนักล่าค่าหัววิ่งเข้ามาปาดเรานะครับ เพราะว่ามันจุกไม่ได้ข้างในห้องไฟ แต่ว่าตัวแฝงปิดไฟไปนะครับ วิ่งออกมาก็ปิดไฟเลย มาซ่อมไฟแบบนี้หลายคนแบบนี้ก็ไม่น่าจะปาดได้ ถ้าปาดก็มันเสี่ยงตัวแฝงจะถูกโหวตออกนะ ก็เลยวิ่งมาซ่อมไฟกับลูกเรือนะครับ ถ้าปาดแบบนี้ยังไงก็โดนโหวตออกอะ่ะ โอเค เห็นเดินตามกันแบบนี้ผมไม่เห็นสีเหลืองเลยนะ สีเหลืองอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ได้นะ สีชมพูวิ่งตามผมว่ะ แบบนี้เราต้องวิ่งหนี โอ้ไม่ใช่อ่ะ สีชมพูเป็นแฝงหรือเปล่า อาจจะไล่ปาดเราหรือว่ามันรู้ว่าเราเป็นเกย์แจ็คหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมก็เลยลองดูเชิงสีชมพูก่อนวิ่งหนีสีชมพู แต่ว่าสีชมพูไม่ได้เอารองเท้ามานะ แต่ว่าเราก็มีรองเท้าอยู่ ถ้าสีชมพูกดวิ่งรองเท้าใส่เราเราก็กดรองเท้าหนีได้นะ วิ่งมาเจอสีขาวแต่ว่าสีขาวก็ตบโหวตออกมาแสดงว่าน่าจะกลัวแหละ แต่ว่าสีเหลืองตาย สีขาวพลีแสดงว่าน่าจะเป็นลูกเรือไม่น่าจะใช่แฝง ทีนี้ก็ตัดคนได้เยอะอยู่เหมือนกันครับ สีเหลืองอยู่ๆสีเหลืองก็ตาย แต่เมื่อกี้เราเห็นสีเหลืองเดินขึ้นไปนะครับ แต่ว่าสีฟ้ามิ้นบอกว่าอยู่ที่ห้องไฟ สีน้ำเงินบอกว่าอยู่หอมองขวานะ สีเหลืองก็วิ่งขึ้นไปที่หอมองขวา ทีนี้ผมสงสัยสีน้ำเงินแล้วครับว่าสีน้ำเงินอาจจะเป็นตัวแฝงก็ได้นะ แต่ว่าผมยังไม่มั่นใจที่จะเดาสีน้ำเงินนะ อาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ก็ได้อามุดท่ออยู่ที่หอมองขวา
อ่า กูยืนยันให้แดงได้ เพราะกูวิ่งตามมันตลอด แดงไม่ได้ปาดแน่นอน
สีชมพูให้ข้อมูลมาแบบนี้ผมก็โอเคนะครับ ชื่นใจ เพราะว่าไม่ใช่แฝงแน่นอนผมอะ
ผมผมเหลือ quest เดียวไอ้ที่ต้องส่องดาวอ่ะเดี๋ยวผมส่องเสร็จปุ๊บผมไปอยู่กับชมพูละ กูหวาดกลัวเหลือเกินอยู่คนเดียวน่ากลัวชิบหาย
สีน้ำเงินให้ข้อมูลมาแบบนี้ผมก็ยังติดใจสีน้ำเงินนะเพราะว่าสีน้ำเงินอยู่หอมองขวาแต่ว่าสีเหลืองก็ไปตายอยู่ตรงที่หอมองขวาผมก็เลยไม่เดาในเว็บนี้ไปนะครับเพราะว่ายังไม่ชัวร์ในข้อมูลที่สีน้ำเงินให้นะครับผมคิดว่าสีม่วงอาจจะเป็นพระราชาก็ได้นะในเว็บนี้เพราะว่าสีม่วงมันบอกว่าสีส้มเป็นพระราชาผมกลัวว่าสีม่วงมากกว่าที่จะให้สีส้มเป็นพระราชาให้ก็เลยไม่มั่นใจไม่อยากจะเดาก็เลยต้องข้ามไปก่อนเราต้องใจเย็นๆนะครับเล่นเกแจ็คถ้าเราเล่นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแบบเดามั่วๆมันไม่ได้นะถ้ามันเราไม่มีข้อมูลพอออกจากการประชุมมานะครับแล้วก็วิ่งไปดูแอดมินต้องดูก่อนว่าใครเป็นมุดท่ออยู่ตรงไหนนะครับก็จะได้ดูด้วยว่าใครเป็นโจ๊กนะครับอยู่ห้องแลบสองคนโอเค อยู่ห้องทำงานอีกหนึ่งนะครับผมไม่มั่นใจว่าใครอยู่ห้องทำงานแต่ว่าวิ่งมาดูเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงอาจจะไม่ใช่โจ๊กถ้าโจ๊กนะก็น่าจะไปโดดท่อได้ละแต่ว่าถ้าดูแบบนี้ไม่ใช่โจ๊กแน่นอนจากที่ผมสังเกตมานะครับทำไมมันไม่มีการปาดกันเกิดขึ้นนะผมก็เลยคิดว่านักล่าน่าจะโดนนายอำเภอยิงตั้งแต่ตอนแรกเฮ้ยที่สีทองยิงไปนะครับแต่ว่าถ้านักล่ายังอยู่ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะโดนปาดไปหลายศพแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้มันยังเงียบอยู่แสดงว่านักล่าค่าหัวน่าจะโดนยิงตั้งแต่ตอนแรกนั่นน่ะผมว่าก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคน่าจะเรือศูนย์หงอคงก็เลยมาวิ่งมาดูกล้องก่อนเห็นสีฟ้ามิ้นวิ่งมาแบบนี้ <laughs> ผมวิ่งออกเลยครับ การเป็นนักล่าด้วย ไม่แน่ใจว่านักล่าตายหรือยังแต่ว่าอาจจะตายแล้วเพราะว่ามันไม่ปาดกันเลยครับในเกมนี้ผมก็เลยวิ่งมาดูว่าสีฟ้ามิ้นแก้ประตูยังถ้าสีฟ้ามิ้นแก้ประตูโอเคไม่ใช่โจ๊กแน่นอนนี้ลูกเรือเลยห้า quest ที่แรกผมจะวิ่งไปตบปุ่มนะแต่ว่าสีน้ำเงินรายงานศพสีชมพูมาก่อนสีฟ้ามิ้นไม่น่าใช่เพราะว่าสีฟ้ามิ้นวิ่งมาจากด้านซ้าย
สีขาวโอ้สีขาวผมไม่อยากเชื่อเลยคุณทำอย่างนี้ได้ลงได้ไงเราอุตส่าห์เดินด้วยกันตั้งนานผมแค่แวะไปที่อื่นแป๊บเดียวกลับมาอีกทีคุณปาดเขาได้ไง โอ้ผมอุตส่าห์เดินตามชมพูตั้งนาน สีขาวทำไมคุณทำอย่างนี้
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีขาวป่านะสีน้ำเงินให้ข้อมูลมาแบบนี้ก็ยังสงสัยอยู่ใช่ใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าเกมนี้มันมีเกแจ็คอะกลัวสีน้ำเงินจะโกหกเรานะครับ อ่ะมาถึงไมค์ก็ข้ามไปครับแล้วก็บอกให้โหวตสีขาวไปงั้นลองโหวตสีขาว
มันมันอดใจรอไม่ไหวใช่ไหมล่ะสีน้ำเงิน <laughs> ถึงปลาสีชมพูอย่างนั้นเออถ้าเอาเราออกแล้วมันไม่จบก็เอาน้ำเงินออกไปด้วยนะน้ำเงินจริงๆน้ำเงินปาดอะแต่เราก็ไม่รู้จะเถียงยังไงวะบทเรามันยืนยันตัวตนไม่ได้อะ
ฟังจากน้ำเสียงมาว่าสีขาวไม่น่าจะโกหกนะผมก็เลยเลื่อนขึ้นไปดูนะครับสีน้ำเงินส่งที่อยู่บอกเมื่อกี้อยู่หอมองขวา
แต่ถ้าไม่เชื่อเอาเราออกไปก็ได้เอาน้ำเงินออกด้วยนะ
ผมก็เลยบ่ายเบี่ยงให้โหวตขาวไปนะครับอันนี้ผมมั่นใจแล้วว่าสีน้ำเงินน่าจะเป็นแฝงจริงๆเพราะว่าสีขาวดูจากฟังจากน้ำเสียงก็น่าจะเป็นคนดีแหละผมว่า ไม่น่าจะใช่ขาวที่ปาด
ห้องแลบเหรอ แต่สีขาวก็ทำ quest ที่แลบแล้วนี่หว่า
แต่ว่าสีขาวก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับโหวตเราก็ได้ผมก็เลยอ่ะโอเคมั่นใจแล้วสีขาวไม่น่าจะปาดได้ผมก็เลยโหวตข้ามนะครับแล้วก็เลือกที่จะเดาสีน้ำเงินไปเป็นซุนหงอคง
ที่ผมเห็นอะตอนแรกวิ่งตามอยู่กันสามคนอะผมวิ่งเข้าไปในห้อง
สุดท้ายเราก็ชนะไปนะครับสีขาวบอกจริงๆนะครับเพราะว่าผมฟังจากน้ำเสียงและสีขาวใช่แน่ๆ
ว่าแล้ว กูรู้สึกว่าซีเพชรยังอยู่
ไอ้ลุงนี่ปาดแดงก็ดีแล้วเห็นแดงอยู่รอบๆรอบๆคนเดียวจะปาดอยู่แล้ว
Yes, I won. <laughs>
จริงๆก็จะทำ
โอ้โหสามโบสีขาวได้แล้ว
เอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทบาทเกรแจ็คของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเล่นให้ดูแล้วก็มาวิเคราะห์กันทีหลังนะครับทุกอย่างก็จะ อยู่ที่ตัวเรานะครับ ถ้าเราอยากจะเดาเราก็เดาไปเลย แต่ว่าเราต้องมั่นใจระดับหนึ่งนะครับ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเรายังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งเดาก็ได้นะ ถ้าเราวิเคราะห์มาดีแล้ว เรารู้สึกว่ามันใช่แล้วก็เดาไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็หากใครที่ชอบมันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ที่หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ